สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทางบ้านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในเมื่อเราต้อนรับการเปิดปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น หลายๆ คนก็อาจจะเริ่มกลับไปเรียนละตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา บางคนก็เริ่มกลับไปทำงาน แต่ก็ยังมีคนลายาว แล้วก็เริ่มใหม่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ทางรายการ Movie Guru ของเรานั้นยังหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสนุกสนานกับการเรียนและการทำงานในปีใหม่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ หากเราเครียดหรืออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเรามีทางออกให้ครับ คุณผู้ชมสามารถผ่อนคลายในการชมภาพยนตร์ได้ในเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ รับรองว่าคุ้มจริง ๆ และเป็นพลังใจให้กับคุณผู้ชมต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับ
ใช่แล้วครับ ส่วนใครที่เป็นสายสะสมนะครับชอบของที่ระลึกจากภาพยนตร์หรือว่าของที่ระลึกจากโรงภาพยนตร์
ใช่ครับ
เอส เอฟ นะครับ รวมไปถึงที่ทำร่วมกับค่ายภาพยนตร์และ partner ต่างๆเนี่ยนะครับ ห้ามพลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งนี้กับวันนี้ในช่วง เอส เอฟ News ของเราเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นชุดนี้เนี่ยนะครับชุด
ใช่ครับ
Jujutsu Kaisen Combo Set Limited Edition เนี่ยนะครับ มีเฉพาะที่ เอส เอฟ Cinema เท่านั้นเลยทีเดียวนะครับ มีรายละเอียดในการสะสมยังไงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่สนใจมาชมกันพร้อมๆกันได้ในช่วง เอส เอฟ News ของเรากันเลยครับ
ช่วง เอส เอฟ News
แฟนๆ เอส เอฟ Cinema นะครับที่กำลังหาของขวัญให้กับเพื่อนหรือว่าคนที่รักนะครับในเทศกาลสำคัญนี้สามารถเป็นเจ้าของ Super Lock Pop Pop ถังป๊อปคอร์นลายน้องป๊อปจากแบรนด์ Super Lock นะครับในราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ประกอบไปด้วยถังป๊อปคอร์นลายน้องป๊อปสุดน่ารักจำนวน หนึ่ง ถังขนาด สามพันแปดร้อย มิลลิลิตร พิเศษครับ สุดคุ้มเพิ่มอีกเพียง หกสิบ บาท รับเครื่องดื่มขนาด สามสิบสอง ออนซ์ หนึ่ง แก้วจำหน่ายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา ส่วนแฟนๆ การ์ตูนแนวผจญภัยเหนือธรรมชาติและนักสายเวทต้องไม่พลาดกับชุด Jujutsu Kaisen Combo Set Limited Edition ที่ เอส เอฟ เท่านั้น ในชุดประกอบไปด้วยแก้วน้ำ Jujutsu Kaisen Topper Cup ขนาด สามสิบสอง ออนซ์จำนวน หนึ่ง แก้ว พร้อมฝาปิดที่มีตัวละครให้สะสมมากถึง สี่ แบบ และป๊อปคอร์นซิปล็อกขนาด หกสิบสี่ ออนซ์จำนวน หนึ่ง ถุง ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้า บาท จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับที่ Facebook เอส เอฟ Shop หรือว่าโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สาขาที่ร่วมรายการครับเช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ
ใช่ครับ
แน่นอนครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมนะครับกับเรื่องราวของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายนะครับรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆประจำสัปดาห์นี้กันเลยครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน เราสองคนพร้อมแล้วครับ ที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับข่าวที่ฮอตที่สุดเพื่อต้อนรับปีใหม่ดีๆ แบบนี้นะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
เริ่มต้นข่าวในวงการภาพยนตร์กับข่าวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ต้องขอย้อนกลับไปถึงภาพยนตร์ในปีที่ผ่านมากันสักหน่อยนะคะ ว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหนที่ทำรายได้ทั่วโลกมากที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อันดับที่ ห้า Dune Part ทู ภาพยนตร์ภาคต่อฟอร์มใหญ่ของผู้กำกับเดนิ วิลเนิฟ สามารถทำรายได้ทั่วโลกมากกว่า เจ็ดร้อยสิบสี่จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้ค่ายผู้สร้างเปิดไฟเขียวให้ไปต่อกับ Dune Messiah ที่วางไว้ว่าจะเปิดกล้องช่วงซัมเมอร์ของปีนี้ค่ะ อันดับที่ สี่ Moana ทู การกลับมาผจญภัยครั้งใหม่ของโมอาน่าและเพื่อนจากหมู่บ้านของเธอ แล้วก็ยังมีเมาอีที่ต้องมาร่วมมือกันปกป้องโลกที่พวกเธออยู่อีกครั้ง สำหรับการกลับมาครั้งนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังคงฉายในบางประเทศนั้น สามารถรับทรัพย์ไปมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ สาม Despicable Me โฟร์ ก็เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีเลยนะคะ ที่กรูซุปเปอร์วายร้ายขวัญใจชาวโลก ผู้ผันตัวไปเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่อต้านวายร้ายกำลังถูกตามล่า เขาจึงต้องเปลี่ยนแปลงตัวตน แล้วก็เข้าไปวุ่นวายในสถานที่ต่างๆที่เขาไม่คุ้นเคย แล้วก็ยังต้องหลบหนีคนที่ตามล่าเขาด้วย ความสนุกสนานครั้งนี้สามารถทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ อันดับที่ สอง Deadpool and Wolverine การพบกันของคู่ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ ทั้ง Deadpool และ Wolverine ที่ต้องมาร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจปกป้องโลก และนำคนที่พวกเขารักกลับคืนมาให้ได้ งานนี้ทั้งสนุก โหด มัน ฮา จึงรับทรัพย์ทั่วโลกไปมากกว่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังคงเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ทำรายได้สูงอีกเรื่องกับ Inside Out ทู คราวนี้ไรลี่เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นที่มีความซับซ้อนทางจิตใจมากขึ้น อารมณ์หลากหลาย ทำให้เธอต้องตัดสินใจดีบ้าง พลาดบ้าง แต่ทุกอย่างก็คือการเรียนรู้ที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ทั้งสนุกและก็ได้แง่คิดดีๆแบบนี้ ก็เลยทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกค่ะ มาเริ่มกับตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง Cleaner ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของมาร์ตินแคมเบล ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์มาแล้ว สอง ภาคค่ะ ซึ่งคราวนี้เขาร่วมมือกับเดซี่ลิดลีย์นักแสดงหญิงแกร่งจากภาพยนตร์ชุด Star Wars ที่คราวนี้มารับบทอดีตทหารหญิงที่ถูกปลดประจำการ เธอจึงต้องมาทำงานเป็นคนทำความสะอาดหน้าต่างของอาคาร แต่แล้วเธอก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่อันตราย เมื่อนักเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งเข้ามาควบคุมงานกาล่าประจำปีของบริษัทพลังงานที่จัดขึ้นที่ The Shard ในลอนดอน แล้วสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรงบางคนในกลุ่มของพวกเขา จับตัวประกันและขู่ว่าจะระเบิดอาคารหากตำรวจเข้ามาแทรกแซง เธอจึงพยายามช่วยตัวประกัน เมื่อเธอรู้ว่าหนึ่งในนั้นคือพี่ชายของเธอค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้วางไว้ว่าจะฉายที่สหรัฐอเมริกาประมาณเกือบๆปลายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
Why don't you just call the police?
มาต่อกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Novocaine ที่จะเล่าถึงชายหนุ่มผู้แสนอ่อนโยนคนหนึ่ง เขาเกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรมที่หายาก ทำให้เขาไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดทางร่างกาย อยู่มาวันหนึ่งคนที่เขารักถูกจับเป็นตัวประกันในเหตุการณ์ปล้นธนาคาร ความสามารถทางพันธุกรรมนี้จึงกลายเป็นพลังวิเศษ เพราะเขาตั้งใจว่าจะช่วยเธอให้ได้ทุกวิถีทาง ไปเอาใจช่วยเขาได้กลางเดือนมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ปิดท้ายกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Karate Kid Legend การกลับมาผนึกพลังแห่งตำนานนักสู้ของแจ็คกี้แชน ราฟ มัคชิโอ และนักแสดงเด็กดาวรุ่งอย่างเบนหวัง พบกับพวกเขาได้ในโรงภาพยนตร์เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
ปีเตอร์แจ็กสันขอเชิญคุณ หวนสู่ Middle Earth สุดตื่นตา
War is upon us.
วันนี้
Your people will perish.
Hold on!
First, I will kill your brothers, then your father. With or without honor, I will take the throne.
You may wear a crown upon your head, but that does not
The Lord of the Rings ศึกแห่งโรฮีริม วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น